สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้างานจังหวัดโคราชค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะมาชมบ้านน็อกดาวน์1ชั้นค่ะ หลังนี้นะคะเรียกว่าสไตล์คอตเทจค่ะ มีชื่อว่า Lilly Home ค่ะ มีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 3.5 คูณ 8.5 เมตรค่ะ และมีความสูงมากๆเลยค่ะ สูงถึง 4.8 เมตรเลยค่ะ หลังนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอย 33.75 ค่ะ มีพื้นที่กว้างขวาง สูงโปร่ง แล้วก็สบายตามากๆเลยค่ะ ประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องโถงค่ะ ห้องน้ำมีขนาด 1.5 คูณ 2 เมตรค่ะ และด้านในนะคะประกอบไปด้วยสุขภัณฑ์อเมริกันสแตนดาร์ดทุกชิ้นเลยค่ะ กระเบื้องผนังของเรานะคะ ปูกระเบื้องสุดผนังเต็มผนังเลยค่ะ ส่วนต่อไปนะคะเป็นส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนี้มีขนาด3คูณ 3.5 เมตรค่ะ พื้นนะคะปูด้วย SPC click lock ค่ะ หลังนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ขนาดห้องกำลังดีด้วยค่ะ ภายนอกนะคะตกแต่งด้วยสมาร์ทบอร์ดลายอิฐค่ะ ทาสีสวยมากๆเลยค่ะ